สวัสดีครับ พบกันตอนรีวิวสายพันธุ์เมล่อนนะครับผม วันนี้ผมก็จะมารีวิวเมล่อน ญี่ปุ่นอีกหนึ่งสายพันธุ์นะครับผม ที่มีชื่อว่า พันธุ์ฮารุกินะครับผม สำหรับเมล่อนญี่ปุ่นตัวนี้เป็นเมล่อนที่มาจากเมือง ฟูราโนนะครับผม เป็นเมล่อนเนื้อสีส้มนะครับ เริ่มจากการเพาะเมล็ดนะครับผม เมล็ดที่ได้มาก็ ค่อนข้างมีคุณภาพครับผม ก็ที่ผมเพาะไป เมล็ดทั้งหมดก็งอกทั้งหมดนะครับผม ก็ไม่มีเมล็ดที่ไม่งอกครับผม ส่วนใหญ่จะดีทั้งหมดนะครับ ในส่วนของลำต้นและใบก็ลำต้นเขาก็ ไม่ได้ใหญ่มากครับผม เป็นขนาดกลางๆ ข้อก็ไม่สั้นไม่ยาวครับผม พอดีพอดีครับผม ใบก็ถือว่า ใบก็ ใหญ่นะครับผม แต่ก็ไม่ได้ใหญ่มาก ก็ถือว่าใหญ่ ก็การเจริญเติบโตก็สามารถ ทำได้ดีครับผม ในการปลูกที่บ้านเรา ก็เจริญเติบโตได้ไม่มีปัญหาอะไรผม ก็ทนพวก เชื้อราพวกแมลงอะไรได้ดีครับ เราลองมาดูในส่วนของ ลายเน็ตของเขานะครับผม มาดูใกล้ๆครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ลายเน็ตของเมล่อนสายพันธุ์นี้ก็ เป็นขนาดกลางๆนะครับผม กลางๆไปทางขนาดเล็กนะครับผม ก็อยู่ในช่วงระหว่างกึ่งกลางของเน็ตเส้นเล็กกับเน็ตเส้นกลางๆ ขึ้นสม่ำเสมอทั่วลูก ครับก็สวยงาม ไปอีกแบบนะครับ ส่วนในเรื่องอายุการเก็บเกี่ยวหลังผสมเกสรก็ ในเอกสารเขาเคลมมา 40-50 วันครับผม ก็ เคลมวันมาค่อนข้างกว้างนิดหนึ่งครับผม ต่างกัน 10 วันเลยครับผม จริงๆแล้วก็น่าจะไม่เกิน 50 วันครับผม สำหรับเมล่อนตัวนี้ น่าจะ 45 วันก็น่าจะโอเคแล้วนะครับผมสำหรับสายพันธุ์นี้ ครับเดี๋ยวเราต้องรอดูอีกทีครับผม วันเก็บเกี่ยว เดี๋ยวเราคอยสังเกตเอาครับผมว่า เขาพร้อมสุกยังไงก็ดูจาก องค์ประกอบภายนอก ครับเมื่อเราดูองค์ประกอบ ว่า ลูกมันสุกแล้ว ก็เดี๋ยวจะมาตัดกันเลยนะครับผมสำหรับเมล่อนฮารุกินะครับ ก็ผมดูโดยรวมแล้วคิดว่ามันสุกแล้วก็ จะมาตัดกันเลยนะครับผม เรียบร้อยครับผม เดี๋ยวเราไปดูตอน ผ่าเนื้อชิมกันครับผมว่า รสชาติสีสันหน้าตาข้างในมันจะเป็นไงนะครับผมครับ ครับผมก็ถึงเวลาที่เราจะมาดู ผ่าเนื้อเมล่อนฮารุกิ กันแล้วนะครับผม ก็ลองดูลาย ใกล้ๆชัดๆอีกครั้งนะครับผม ลายก็ สม่ำเสมอดีใช้ได้เหมือนกันนะครับผม ลายขนาดกลางๆไม่เล็กไม่ใหญ่นะครับ ก็ถือว่า สวยใช้ได้ครับผม ลูกนี้ผมตัดอยู่ที่ 45 วันครับผมก็ สุกแล้วนะครับ เนี่ยดูก้นนี้เริ่มแตกแล้ว เนี่ยครับผมแสดงว่าสุก แต่ข้อเสียก็คือ ผมปลูกพันธุ์เนี่ยผมไม่ได้ไว้ข้อล่างเลยครับผมเพราะว่า ลืมไปครับผม พันธุ์นี้ที่ปลูกเอาไว้ข้อบนหมดเลยก็เลยทำให้ลูกที่จะรีวิวเนี่ย น้ำหนักเยอะไปหน่อยครับผม ครับเดี๋ยวเรามาลองดูว่าน้ำหนักมันจะเท่าไหร่ผมลูกที่เราจะรีวิว 2.6 กิโลครับผมเกือบ2.7 โลครับผม ก็ค่อนข้างหนักไปหน่อยครับผม ที่จริงแล้วผมอยากจะได้ให้ขนาดลูกมันได้มาตรฐานน้ำหนักของเขามากกว่าครับผมก็ลูกฮารุกินี่น้ำหนักที่เขาบอกมาก็ 1.5 ถึง 2 โลครับผม แต่อย่างนี้ก็มัน หนักเกินไปครับ ก็ผมอยากจะได้ลูกที่เป็นไซส์น้ำหนักมาตรฐานของเขาครับผมเพราะว่าถ้าไว้ลูกที่ใหญ่เกินมาตรฐานของเขาอ่ะมันอาจจะมีผลในเรื่องของ รสชาติ บ้างครับผมนิดหน่อยแล้วก็เนื้อข้างในนะครับผม ก็ ไม่เป็นไรครับผม ก็ถ้ามันได้ใหญ่กว่านี้ก็รีวิวอย่างเงี้ยครับผม ลืมเอาไว้ข้อล่างๆครับผมนี่พันนี้ผมเอาไว้ติดเอาไว้ข้อบนหมดเลยครับผมเลยทำให้ลูกมัน ใหญ่เกินขนาดสเปคมันครับ ถ้าเราได้น้ำหนักที่มาตรฐานตรงตามสเปคของเขาก็จะโอเคมากกว่านี้ครับผม ก็ เนื้อข้างในรสชาติอะไรมันก็ไม่น่าจะเพี้ยน มากครับผม แต่ก็ไม่เป็นไรครับผมมันได้อย่างนี้มาแล้วก็ รีวิวอย่างเงี้ยครับ ครับเราก็ มาผ่าดูเนื้อ ข้างในกันดีกว่าครับผมว่า เนื้อเขา จะมี รูปร่างหน้าตาเป็นยังไงครับผม สีจะสวยหรือเปล่า ฮารุกิเป็นเมล่อนเนื้อส้มนะครับผม พร้อมแล้วนะครับ มาลุ้นกันครับ โอ้โห สีใช้ได้ครับผม สวยเนื้อหนาโอเคครับผม สวยครับสวย ด้านในครับผมรังไส้เล็กนะครับผม เนื้อหนา ครับเรามาตัดชิมเนื้อกันเลยดีกว่าผมว่า จะอร่อยไหมครับ สเปคเขาบอกมาว่าเป็นเมล่อนพันธุ์ เนื้อกรอบนะครับ เดี๋ยวขอ ชิมก่อนนะครับ ว่า รสชาติจะเป็นยังไง หวานใช้ได้โอเคเลยครับ เนื้อออกกรอบๆครับผม ฟังจากผมเคี้ยวนะครับ เนื้อกรอบแน่นอนครับ มีความหวาน ความหวาน น่าจะ อยู่ในช่วง 14-15 ครับผม มีกลิ่นหอม นิดๆนะครับผมไม่ได้หอมมาก เนื้อสวยครับผม เดี๋ยวเราลองมาวัดหวานกันดูนะครับว่า จะได้สักกี่บริกครับผม เดี๋ยวขอบีบ น้ำใส่เครื่องวัดแป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวส่องดูแป๊บนึงครับ ตัวนี้ได้15บิกเป๊ะเลยนะครับผมก็ถือว่าหวานใช้ได้กำลังดีครับ ถือว่าไม่หวานมากจนเกินไปแล้วก็ คือคนที่ชอบทานหวานก็กินได้นะครับผม แต่ถ้าคนที่ชอบหวานน้อยก็15บิกนี่บางทีก็มีบ่นกันผมว่าหวานเกินไปครับผมก็15บิกนี่ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่โอเคครับ ก็กินอร่อย จริงๆแล้วถ้าเราได้ขนาดลูกที่เล็กกว่านี้นะครับผมก็เราอาจจะได้เนื้อที่ แน่นขึ้นแล้วก็เข้มข้นขึ้นนะผมในด้านของรสชาติครับผม ก็ แต่ได้ลูกใหญ่อย่างนี้ก็ได้ปริมาณนะผมก็อร่อยเหมือนกัน ครับ ครับถ้าเราได้ลูกใหญ่แบบนี้นะครับมันก็จะ ถ้าเป็นคนปลูกขายอ่ะก็จะชอบนะครับผมเพราะว่า มันได้น้ำหนักได้ราคานะครับ แต่ผมปลูกกินเองก็ไม่ค่อยซีเรียสเรื่องน้ำหนักเท่าไหร่ครับผมก็ อยากจะได้ลูกที่มันไซส์มาตรฐานมากกว่านี้ครับ ครับสำหรับคลิปรีวิวเมล่อนฮารุกิตัวนี้นะครับผมก็ จะขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผมก็หวังว่าจะเป็น แนวทางหรือว่าการตัดสินใจในการเลือกปลูก เมล่อนสายพันธุ์ต่างๆให้กับเพื่อนๆได้นะครับผม ครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับผม ครับผมขอบคุณครับ